เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
กดปุ่ม subscribe ไง
ไอ้บ้า เขาให้ปุ่มแล้วคนทั้งบ้านเอาใหม่ เนื้อคนทั้งบ้านเนื้อคนทั้งบ้าน เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กดปุ่ม subscribe
บ้าปุ่มแล้วคนไหนไหน เฮ้ย ไอ้บ้าเขาให้คนทั้งบ้านเขากด
ไม่ใช่เออถูกแล้วไม่ใช่เออถูกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กดปุ่ม subscribe ไง
ไอ้บ้าเขาบอกว่าอย่างนี้
ไม่ใช่ก็บอกไปแล้วไงว่าเขาให้คนทางบ้านกด
ของคนทางบ้านเหรอ
เออ
แล้ว
ดีม กดปุ่ม subscribe กูหน่อย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
กดปุ่ม subscribe ไง
ไอ้บ้าเขากดกันอย่างนี้
ไม่ใช่ก็บอกไปแล้วไงว่าเขาให้คนทางบ้านกด เออ
ถูกแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผม กดเลยฮะ แล้ว